ลมพัดข้าวดอ โอ้ยลมคักลมแน่ครับพี่น้อง ลมลมลมณวันที่ 22 กรกฎาคม 2568 ครับ บ่แม่นหน้าหนาวครับพี่น้องหน้าฝนนี่แหละครับ ได้รับเงาฝนจากพายุวิภา พัดผ่านเอาขี้เมฆขี้หยังลอยล่องไปตามสายลม นี่แหละครับพี่น้องนี่โอ้ย อีสานตอนบนเจอกับ น้ำนะครับพี่น้อง แต่ว่าที่อุบลราชธานีกะ ครึ้มเบิดมื้อมีทั้งลมมีทั้งครึ้ม และมีฝนปรอยๆบางๆครับ เอาบรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องคือเก่าคือเก่าที่เก่าเวลาเดิมเพิ่มเติมคือ ได้บรรยากาศหลายครับพี่น้อง โอ้ยลมพัด เอาความชุ่มชื้นเอาความชุ่มเย็นแหละครับพี่น้องมาฝาก เอาความเย็นมาฝาก พี่ นี่คือที่นี่หนองเค็งตำบลขามใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ทุ่งนาสวนผสม คลองไส้ไก่ นี่ เศรษฐกิจพอเพียงแหละครับพี่น้องนี่คลองไส้ไก่ ปลูกผักปลูกหญ้าต้นองุ่นแบล็คเบอร์รี่ กระทกโลก อะโวคาโด ฝรั่ง แล้วก็อีกอื่นๆอีกมากมายบ่ว่าจะเป็นข่าเป็นตะไคร้นี่พี่น้อง เป็นข่าเป็นตะไคร้เป็นกล้วย ต้นบักม่วงทุกพันธุ์ทุกสายพันธุ์ล่ะครับพี่น้องอ้าวปลูกกันให้ ประทาได้กิน เผื่อได้กินครับ นี่ กับบรรยากาศตอนเย็นๆครับพี่น้อง6 โมงแลง บรรยากาศตอนเย็นๆ6 โมงเย็น ปกติ6 โมงครึ่งก็บ่ทันมืดแต่ว่ามื้อนี้อากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝน มีขี้เมฆไหลวน นี่นะครับอีสานตอนบนก็ทราบว่าฝนตกแล้วนะครับแต่ว่าอุบลราชธานีอีสานตอนล่าง ทางใต้ก็ได้รับอิทธิพลแค่ ลมว่อยๆล่ะครับพี่น้องนี่กับขี้เมฆก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนเบิดมื้อนี้ ไปทงไฮ่ทงนาน้ำกันครับนี่ มหายศนะครับหว่านข้าว หว่านข้าวแล้วก็ตัด ตัดแล้วใส่ปุ๋ยหว่างวันอาทิตย์ มื้อนี้เป็นวันอังคาร อาทิตย์ จันทร์ อังคาร หลังจากตัดแล้วก็ขึ้นโกโดเกเดจั่งซี้ล่ะครับพี่น้อง นี่กำลังขึ้นใส่ปุ๋ยเรียบร้อย หวังว่าคงจะเขียวชอุ่มเหมือนกับนาเขา นี่นาเพิ่น เพิ่นตัดแล้วก็เพิ่นใส่ปุ๋ยงามแล้วครับพี่น้อง ของเราก็ยังบ่ปานใด เอ้า ถ้าเบิ่งอีก 1 สัปดาห์ ดูอีก 1 สัปดาห์ นี่มีสองคู่หูคู่หานี่ครับ ม่วนๆ คักหลาย เล่นน้ำนี่ ไป สิแม่นคักนี่ ขี้ดื้อคัก เป็นตาหน่ายนี่ ไป ไป ลุย ลุย <laughs> ลุย ลุย นี่ นี่ มา มา พูด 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 <laughs> พูด ไป ลุย ไป ไป วิ่ง วิ่ง ลุกไป พอได้เป็นหมู่ มาไฮ่มานา พอได้เป็นหมู่ เล่นน้ำเล่นหยัง เพิ่นอยู่แต่บ้านหลาย เพิ่นก็เหมือนกับอยู่ในกรงขัง พอมาจั่งซี้ เอามาไฮ่มานานำก็ โอ้ เพิ่นมักหลาย เพิ่นมัก เพิ่นชอบ ชอบ ชอบ นี่นาเขาที่เขาใส่ปุ๋ย ตัดแล้วก็ใส่ปุ๋ยครับนี่ โอ้ย จะเป็นงามหลาย นาเฮาก็ขอให้งามนะครับพี่น้อง นาเราก็ขอให้งาม พุ้น นาเพิ่น มาดูซินี่ โอ้ย งามคัก เขียวชอุ่มพุ่มไสว ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับ ที่เข้ามากดไลค์ กดเลิฟ กดคอมเมนต์ ให้กำลังใจซึ่งกันและกันล่ะครับ ฝากคลิปนำเด้อครับพี่น้อง คลิปแบบบ้านๆ คลิปแบบบ้านๆ อันนี้ต้นไผ่ กอไผ่ครับ มาปลูกไว้ นี่ ยอดหน่อ มาเบิ่งหน่อกอไผ่กัน แต่ว่าบ่ทันอยากตัดครับพี่น้อง นี่ เพิ่นป่งขึ้นมาอีกแล้ว ป่งมาบ่ทันอยากตัดดอก มันน้อย ให้เพิ่นใหญ่ก่อน เพิ่นใหญ่จั่งว่ากัน งำกันบ่นี่ตาย โอ้ย ต้นใหญ่งำกัน สาก็น้ำเต็มจุลูอยู่ มีสระน้ำเต็ม อ้าว ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟครับพี่น้อง ขอบคุณทุกไลค์ทุกเลิฟ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ที่เข้ามาให้กำลังใจครับ คลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ